สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับครูเอกนะครับ ในวิชาภาษาไทยนะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 23 นะครับ เรื่องคำไวยพจน์ ชั่วโมงที่ 23 เรื่องคำไวยพจน์นะครับ เรื่องคำไวยพจน์นี้เราจะเรียนกันทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำไวยพจน์กันก่อนนะครับ คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน มาดูคำไวยพจน์คำแรกที่จะยกตัวอย่างนะครับ คือรูปนี้คือรูปของลิง ลิงนั่นเองนะครับ เรามาดูคำไวยพจน์ของคำว่าลิง มีคำว่า วอก วอก กระบี่ กระบี่ วานร วานร พานรินทร์ พานรินทร์ ต่อมา ภาพนี้คือภาพของพระจันทร์ พระจันทร์หรือดวงจันทร์นั่นเอง คำไวยพจน์ของคำว่าพระจันทร์ มีคำว่า รัชนีกร รัชนีกร แข แข บุหลัน บุหลัน นิสากร นิสากร ศศิธร ศศิธร ต่อมานะครับ เรามาดูคำไวยพจน์ของคำว่า ช้าง ช้างนะครับ ช้างมีคำไวยพจน์ดังนี้ ไอรา ไอรา ดำริ ดำริ กุญชร กุญชร สาร สาร คด คด ต่อมาคำไวยพจน์ของคำว่า นก นก นกมีคำไวยพจน์ดังนี้นะครับ สกุณา สกุณา ปักษา ปักษา วิหค วิหค ปักษี ปักษี สกุณี สกุณี บุหรง บุหรง ต่อมาคำไวยพจน์ของคำว่า ยักษ์ ยักษ์ คำไวยพจน์ของคำว่ายักษ์มีดังนี้นะครับ อสูร อสูร รากสด รากสด แทศ แทศ ทานพ ทานพ มาร มาร นี่คือคำไวยพจน์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ใน part แรกนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ จดลงสมุดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่